เอา
โอ้ยแม่
เอาพี่งอนมาพี่งอนพี่งอนโอ้ย
ข้างล่างหกสี่ตัวเดียว ผมเขียนให้มาพี่
เอามา เอา
โอ้ยแม่
เอาพี่งอนมาพี่งอนพี่งอนโอ้ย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  ระวังระวังระวัง
บอกยายแมวเมื่อวานนี้
ว่าไงล่ะ
บอกแมวยายแมวเดี๋ยวเมื่อวานนี้
โอ้ยยายแมวนอนอยู่ตรงเนี้ย
อืม
โอ้ย เหล้าเหล้ามากินมั่งผี
เรา นู่นเราสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็หาว่าทำการแสดงอีก
เออ
เออมากินมั่ง มา
เราเสียไหม
เราสีไหม
ไม่เอาเจ็บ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 มาบุรีบุรีบุรี
เราไม่เอา เราขาวมีไหมนะ
วันนี้วันพระ
โอ้
วันนี้วันพระ
เขาปล่อยมาแล้ววันพระนี่ไปฟัง
ไอ้น้องไปไหน
ไอ้น้อง
วันนี้วันพระ
น้องนอนนะ
คุยกันเด้อนี่คุยเรื่องเจ๊ปูเรามาหายากเด้อเครื่องเสียงนี่
มา โอ้ ยหมุนตุ้นมาแล้วทะเลาะกันผีไม่อยากบุรี
อืม เอาพี่งอนมาแล้วพี่งอนมาแล้ว
เดินวน
แม่ใครที่คือตามเลขเก่าของพี่งอนด้วยครับเด้อ
เมื่อวาน
ลุกกิน
ยายแม่บอกอ่ะ
โทเก้น
โอ้
ดูดหลายล่างไม่ไหวแล้วนี่
เดี๋ยวจะเอาไปไว้ด้วยแล้ว
ไอ้แย่
ผีไม่อยากบึ๊บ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  มุนนี่ตุ้นหมดบ้านทะเลาะกัน
อืม
มุนยังไงล่ะ
คุยกัน โอ
เรียกใคร้
อีแหลม
เรียกใครเรียกยายเหลี่ยมป่ะ
แหลม
มามามา
วานไม่ไม่มาเอาหวย
โอ้ยไม่รู้นะ
ผมให้ยายแมว
อืม อืม
ไม่สบายยายแมวก็ไม่สบาย บอก เข้าไม่ได้เมื่อวานจะเข้าไปนอนด้วยไปไม่ได้เลยยายแมวออกมานอนตรงนี้บอกยายแมว วานนี้ มุนนี่ตุ้นมาแล้วมั่งบ้านน่ะ สวัสดีครับ
อะไรมันจะมุนยังไงเราบ้านก็จะมุนยังไง
พี่งอน
บ้านกับมุนมันก็อยู่เป็นบ้านหรอวะ
ไหนมาดิครับ
เห็นยายแมวนอนตลอด
ไหนว่าถูก ลอตเตอรี่นี่
ถูกที่ใบแกถามนั่นแหละ
ถูกกี่ใบ
ใบเดียว
นั่น
ที่แกว่าซื้อลอตเตอรี่นี่ว่ะเออใบนั่นแหละ
โอ้ถูกใบนั่นเลย
อืม
หกล้าน
ได้หกล้านมันก็ดีแล้วว่ะ หกล้านก็โกนหัวแล้วปะนี่
วานนี้ผมมาหาไม่มีใครยายแมวถูกตั้งหลาย
เนี่ย
อ้าว
ไม่ได้สักทีว่าก็โชคก็ส่งมาบอกเดียว
วันนี้ ได้ ได้ได้หวยใหญ่มาฝากยังวันนี้
เอาพรุ่งนี้ก็แล้วกัน
เอาพรุ่งนี้เลยนี่ ก็คิดว่าวันพระจะได้นั่นก่อน
โอ้
วันนี้วันพระดิ
ยวันพระ
อืม
วันนี้อืม
ก็จะไปก็ต้มก็เต้ง มัน
เดี๋ยวให้เขาพูด
เนี่ยเสือนั่น
ก้าวอยู่ทาง
นี่อุตส่าห์หาพระหายเลยนะ
อืม
โอ้ยมันจะมุนตุ้นกันหมดแล้วน่ะ
ไม่มุ่นหรอกอยู่พวกเรายังอยู่พวกเรายังเกาะกลุ่มใหญ่อยู่เนาะ
มุน
กลัวอะไรเนาะ เอฟ ซี เนาะ เมื่อวานนี้แม่ทลายไปบอกสักหน่อยเขาจะถูกกันเต็มเนี่ย ความผิดอยู่ที่ใครนี่ <laughs> พี่หงอนเนี่ยนี่ บอกเขาช้าไปดิมาบอกเขาตั้งสองทุ่มเนาะ
ผีไม่อยากมาอยู่ผีไม่อยากไปไหนเมื่อวานเนี่ย
ขนเข้าคุย
เดี๋ยวเข้าให้
ไม่ใช่
ผมโทรมาถาม
น้อง
เออเดี๋ยวไอ้น้อง
ผมโทรมาถามว่าแม่ไม่สบาย
มานอนอยู่ตรงนี้
เออแม่แมวไม่สบายก็เลยแล้วก็เลยไม่
เห็น
ไม่อะไร
เห็น
ซักไซเลยเลียงต่อนะพอพี่หงอนมาบอกตอนสองทุ่มครับ
แมวนั่ง นอน นอนอยู่งั้นแหละหลับหลับ้ตื่นตื่นเลยเขาบอกแล้วก็เดินไปงี้
โอ อืม
มาบอก บอกสอง เจ็ดเก้าเมื่อวานข้างล่าง
อืม
หกสี่ตัวเดียวบอก หกกับเก้าตัวเดียวกัน ถูก เก้าสี่
เอาเลขใหญ่ไปนี่
เลขใหญ่ เลขใหญ่เอาเลขใหญ่
พรุ่งนี้
งวดนี้
อืม
เอาผม
เก้าเก้าไม่ได้แล้วก้าวไก่เขาไม่ได้
เขาจะได้ทำบุญ
อืมโอ
เอาอีกแล้ว
้
ก้าวไก่เขาไม่ได้
ก็ตอนนั้นยังให้ทั้งใหญ่ทั้ง
เออ
หวยลาวยังให้ได้
ปู่เขาไม่อนุญาตเลย
อืม
คิดว่าเอาคิดว่าเลขพี่พี่หงอนชอบเลขอะไรเอา
ก็ งวดเนี้ย
เออ
ศูนย์เจ็ดสาม หวยใหญ่
หวยใหญ่
ข้างล่างหกสี่ตัวเดียว
อืม
หวยใหญ่
ศูนย์เจ็ดสาม ข้างล่าง
หกสี่
หกสี่
ตัวเดียว
ตัวเดียวเลย
หวยใหญ่ ถ้าไม่เอาศูนย์เจ็ดสามก็เอาหนึ่งเจ็ดสามก็ได้
ไม่เอาศูนย์เจ็ดสามก็หนึ่งเจ็ดสาม
ผมเขียนอะไรมาพี่
เอามา
หวยใหญ่
เอานะครับเดี๋ยว
ไอ้ตัวน้อยนอนอยู่คนเดียวบ้าน
วันนี้วันพระ นะครับวันนี้วันพระพี่หงอนมาให้โชค เอฟ ซี นะครับเนาะ เป็นแค่แนวทางนะครับเด้อหงอนสุดหล่อแห่งบ้านสองคอน พร้อมที่จะ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่จะ เขาเรียกว่าไงนะทำบุญเนาะ ทำบุญร้อยวัน
ทำบุญร้อยวันดิ
ทำบุญร้อยวันพี่หงอนนะครับเนาะ
อืม
หนึ่งเจ็ดสาม
ศูนย์ก็ได้หนึ่งก็ได้ตัวเนี้ย
อ่ะศูนย์ก็ได้หนึ่งก็ได้
เอาศูนย์ดีกว่านะ
เอาศูนย์ดีกว่าเอาศูนย์เจ็ดสาม ล่างหกสี่ ตรงใจกันหลายคนนะนี่เนาะ
โอ้ยหัวใหญ่เขียนตรงไหนดีนะ
นั่นแหละผมเขียนหนึ่งธันวาไว้แล้วพี่หวาน
เขียนไม่ใช่หวยเพื่อนบ้านนะหวยใหญ่
ฮะหนึ่งธันวานี่แหละ
หวยใหญ่
ครับ
เนี่ยของหงอนรูปหล่อสองคอน วันที่หนึ่ง หัวใหญ่ใหญ่ตรงไหนดีเนาะ
เอาให้เป้งเลยเด้อ
<laughs> ของจะจะนะ
อันเดียว
ฮะ
หวยใหญ่ครับนี่ครับหวยใหญ่หวยใหญ่ หวยใหญ่ครับ
ถ้า ถ้ามางวดนี้เนาะ ถ้ามางวดนี้ พี่หงอนจะได้ดู นางปูไหมเพราะว่านางปูหรือเจ๊ปู
ปูติด
ปูติดเขาติดงานดิ
ติดงานกระดาษหานู่นๆนั่นน่ะ
อืม
ถามพี่ไม่อยาก
เนี่ยเขาติดงานมาไม่ได้เอาอันอย่างอื่นได้เนาะ
อะไรก็ได้ให้
ขอจะเป็นขอจะเป็นรถแห่เนาะ
ให้
ไอ้หงอนมันไม่ชอบอยู่แล้วอีปู
เนี่ย
ให้บอก ตะปูกกับนู่นบ้านแมวซะ
ไม่ใช่ไป ไม่ใช่ไปทำเขาไม่ติดงานหรอกว่าที่ไม่มางานเจ้าของดูแล้วนี่ใช่ไหมนี่
ซื้อนะครับหัวใหญ่นะลาวเดี๋ยวจะเอาลาวอยู่นอ
ครับ
ลาวพรุ่งนี้จะให้หางเดียว
ให้พวกนี้เนี่ย
ให้พรุ่งนี้
หรือไม่ให้วันนี้เลยวันนี้วันพระนี้พรุ่งนี้จะไม่มานี่
ไอ้วันนี้ไร จะไม่มีเวลามา
อืมเอา
ได้ซื้อ
ลาวก็ต้องเขียนใหม่อีกใบนึง
เอาเราไม่เป็นไรเอาเขียนใหม่ก็
อืม
แล้วเขาก็จะ
เขียนใหม่
ป่วยหลานนอน
ว่าเอานะ
แม่เข้าไหลเข้า
คนเดียวเขาจะบ่นนี่เขาไม่ได้เข้า
ดีเกินเนี่ย เด็ก
ลาวให้ล่างด้วยได้ไหม
เอาได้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 เลย
เอ้า
เอาเอาเอา
พอมีเงิน
เขียนวันที่ก่อนวันที่วันที่
วันที่เท่าไหร่เนาะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ยี่สิบสี่
เขียนลาวยี่สิบห้าดิ
อีเนี่ย โอ้ยี่ห้าวันจันทร์
โอ้ยี่จันทร์ยี่สิบห้านู่น
ยี่ห้า
ห้าเออ
เขียนลาว
ลาว ตำลาวตำลาว
ลาว
ตำลาวนะครับ
ยี่ห้า
อืมยี่ห้าเออ
หงอน
เอาอีกแกะหงอน
สุดหล่อ
สุดโล
ไม่รอแล้ว
ไม่หล่อแล้วมา
เป็นไรไม่รู้
เครียดเรื่องเงินทำบุญ
หัวจะมุ่นแล้ว
เครียดเรื่องเงินทำบุญเลย
อืม
หงอน
เชื่อใจว่า ได้น้องก็ทำให้ดอก
มันออกอะไรเนาะเมื่อวานนี้ ผมมาบอก
บ้านนี้ออก
สี่เก้าเจ็ด
ยายแมวสอง
เออสี่เก้าเจ็ด
เก้าสี่ เก้าเจ็ด มีแต่เก้าถึงสามตัวมีเจ็ดมาก่อนตัวเดียว
เก้าสี่แล้วก็เก้าเจ็ด
ก็ซื้อกับพีทอีกวัน ว่าสิซื้อ
ซื้อสามเจ็ดตัวเก้า
ทีนี้มันก็มาเลขน้อย ลงมา
บ้านนี้ไม่ซื้อจักบาท นี่ฮะเออกลับมาหาอีดิวไม่เห็นไหม
หก
ซื้อตรงนี้แล้วตอนก็เข้าไอ้คุย
เก้า
ไอ้ยงไอ้ยศ อะไรก็ซื้อกันตรงนี้
หวยลาวหก เก้าสอง ล่าง โอ้หกเก้าสองมันงวดที่แล้วนู่นที่ผมมาบอก
โจกซ้ำเดี๋ยว
มันก็วนไปวนมามันก็จะมาอีก
อืม ออกสามตัวตรงนี้เว้ยพี่หงอนนี่
เอาหกเก้าสามดีไหมน้อเนี่ย ล่าง
เดี่ยวมันเป็นหวานเด้มันเดินค่อยๆก้าวตุ๊แตะตุ๊แตะ
อืม
มันก้าวชึบชึบไม่ได้
ไอ้
ห้าสี่
เดี๋ยว
แค่นี้
มันตึงเลยวะ
อ่า
มันตื่น
ให้สองหางได้ไหม
นี่ตัวตัวนี้ไม่ออกจากที
ได้เอาเอาไม่ก็ได้
ล่าง กันกันกัน กัน
หก
อืม
โอ้ยตัวเดียวก็เลขใหญ่นี่
แค่นี้
ถ้าไม่ออกเลขใหญ่ก็ต้องมาออกเลขเรา
ดูรู้ไหมเนาะเนี่ยรู้
นะ รู้ครับรู้อยู่
เนี่ย
ดู
ตัวเนี้ยตัวนี้มัน
ครับเอาเนาะ
จะอยู่ไหมเนาะถ้าไม่อยู่ก็ถ้าจะมาก็
อืม
สี่
เอาให้อยู่ไหม
สี่มันก็จะมาตัวเดียว
ห้าสี่หกสี่ อืม
เอาตัวนี้เนี่ย
ล่าง ครับเอาตัวนี้เนาะงอน เขาถ้า เดี๋ยวครับเด้อนี่ งวดวันจันทร์นะจันทร์ที่ยี่สิบห้า เรียกเราพี่หงอนเมื่อวาน นะพี่หงอนมาลงชาให้ชาไปหน่อยแต่ก็เข้าสามสองตัว
ผีไม่อยากไม่ลงเว้ย
อืม
ไปไหนกันก็ไม่รู้
ลงอะไร อะไรไปซื้อข้าวให้น้อง
โอ้
นี่คือเลข อ่าตำราวนะตำราวนะครับวันที่ยี่สิบห้านะข้างบนคือยี่สิบห้า
สงสารสงสาร แมวยายแมวได้ทั้งล่างบน
นี่คือยี่สิบห้านะครับ
เดี๋ยวเขาจะว่าสองห้าอีกแก
เออวันที่ยี่สิบห้านะครับเด้อลาวยี่สิบห้า
มีเขียนวันที่เหรอ
ตำราวยี่สิบห้าเนาะ ส่วนไทย นะครับ
ปู่ ปู่ที่โน่นก็มาบอกล่างแล้วนะมาบอกยายแมวแล้ว เมื่อคืนนี้ยายแมวจุดธูปบอกหมดเลย เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ไปผ่าแล้ว
นี่เลขไทยของพี่หงอน
น่ะ ผีไม่อยากยายแมวจะเอาอะไรให้
อ้าวมีหกสี่อยู่ดิ
ให้ยายแหลมนะ
เก่ง
แกงบอล
อืม กลับเนี่ยหลานอยู่คนเดียวปล่อยนอนคนเดียวได้คุยกันบน
นั่นนะ ใครก็ไม่ไปให้ผีไม่อยากยายแมวด่าอยู่เนี่ย
อืม
วานนี้ไม่มาเอาหวยเนาะ
วานนี้ไม่ได้มา
อืม
ยายแมวนอนไม่สบาย
เป็นไข้ดิวานนี่
เป็นไข้นอน
อืมเป็นไข้คือกัน
ครึ่งพืชเลย โอ้
นี่ลาว ให้ไปเลยเพราะวันนี้วันพระนะ
ไปเอามาให้เดี๋ยวผมเข้าไปเอาเองเลยนะ
วันจันทร์มันจะเป็นวันธรรมดา
ห้อยอยู่นั่นน่ะยายแมวห้อยไว้
เข้าไปเอาไงล่ะ
โอ
เอาทุกเดี๋ยว้ เอาไงหลังเก่งๆอีกเดี๋ยวไปเอาเอง
ผมไปได้ผมไม่กลัวแล้ว
เดี๋ยวไปเอาเอง
ผีไม่อยากไปหยิบมาให้เขาหน่อย
อืมอืม
ไปนี่
พี่ไม่อยาก
โอ้ผีไม่อยาก
ใช่ลูกพี่ด้วย ใช่ลูกพี่
มุนนี่ตุ้นหมด
ไม่มุ่นดอกไม่มุ่นดอก
ปวดหัว
เขาช่วยมานั้นหลายแล้วแหละ
ไอ้น้องไปไหน
ได้ดูแน่นอนละไม่ได้ดูเจ๊ปูก็ได้ดูคนอื่นแทนเนาะ
เดี๋ยว อีก หวยลาวเมื่อวานนี้
อืม
โอ้ยถ้ามาหายายแมวถูกแล้วยายแมวถูก
อ่า
ไม่ได้มา
เมื่อวานนี้
ก็นี่แหละครับเด้อ
ผีไม่อยากไปไหนก็ไม่รู้จะบอกก็เขา
ไปซื้อเก่า
เดี๋ยวจะขึ้นบัญชีให้
สักหน่อย
เอฟ ซี ได้ดูอีกทีหนึ่งครับเด้อ
ยายแมวแก
ให้ดูคร่าวๆนี่คือบัญชี
ผีไม่อยากบอกให้จุดธูปเรียกยายแมวแกไม่สบาย
นี่คือบัญชีพี่หงอนนะครับที่จะร่วมทำบุญในวันที่สามสิบธันวาคมนี้นะครับเด้อ ท่านใดที่ถูกเลขถูกได้โชคกับพี่หงอนที่จะร่วมทำบุญส่ง อ่าพี่หงอน นะครับทำบุญร้อยวันทำบุญร้อยวันให้พี่หงอนนะครับอย่าเพิ่งส่งแกเลยนะ
วันนี้วันพระ
บางทีท่านก็คงจะ แกคงไปไม่ได้หรอกนะครับนี่คือหมายเลขบัญชีธนาคารกรุงเทพนะครับ
โอ้ ทำให้แม่ด้วย
อืม
ให้พี่ชายด้วย
ช่วยกันครับช่วยกันนะ
เรามาเล่นตรงนี้แต่ทำที่โน่นที่บ้านเขา
เพราะเงินเงินญาติพี่น้องของพี่หงอนนะดูแล้วนะครับ
อืม
ดูด้วยนะ
จะ รู้สึกว่าจะขัดนะครับขัดข้องกันนิดนึงครับเราก็เลยจะช่วยกันทำบุญส่ง
ดูด้วย ตุ้น
ไปก็เนี่ยหลานอยู่คนเดียว
ทำบุญที่พี่หงอนนะครับเด้อ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ไอ้คุยไปนอนนะวะนี่
นี่ครับมาในบัญชีครับ
นอนไหนช่วยพ่อช่วยพ่อ
ก็ขอบคุณทุกท่านที่ส่งมาให้แล้วนะครับนะ
เออ
ก็
ไอ้น้ำอยู่บ้านไหม
ยังขาด
ไม่อยู่ เขาพักของไว้บ้านเอง
ทำงาน
ให้ทำให้แม่ด้วยนะครับ
ทำให้แม่ด้วย
แล้วก็ทำให้พี่ชายด้วย
ครับ
เออทำไปมัดอะ
แล้วก็ทำให้ผมด้วยงอน
ครับ
ผมไม่ไปไหนหรอกเดี๋ยวจะอยู่ช่วย
อ่าขอแต่ว่าได้ทำบุญให้ก่อนเนาะ
ป้าแมวกับ ผีไม่อยากอยู่อย่างนี้เนี่ยแต่ยายแมวเนี่ยสงสัย จะไม่ได้ให้แล้วมั้งจะนอนขึงพืชแล้วเนี่ย
อืม
จะนอนยังไงแล้ว
อืม
อ่ะขอบคุณพี่หงอนมากครับสำหรับเลข
ไปฉีดยาไปให้ยายแมวไปฉีดยาก่อน
แนวทางรัฐบาลไทยแล้วก็รัฐบาล
ผีไม่อยาก
ตำราวในงวดนี้
ไอ้น้องไปไหน
นอนนะ
มันจะไปเตะพ่อนะ
เอาขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับนะครับขอบคุณมากครับพี่หงอนครับ
ครับสวัสดีครับ
เจอกัน
ครับเมื่อวานนี้ไม่ไม่ผีไม่อยากไม่ลงให้เขาผมก็
นะพรุ่งนี้เจอกันไหม อืม
ลงไงเรา
สั่ง
เออเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขึ้นไปดูมาเมื่อวาน
อันนี้คืองวดวันจันทร์นะลาวงวดวันจันทร์เด้
มียายแมวถูก
อ
เขาถามมาเต็มแต่ว่าไม่รู้
อืม
ก่อนครับ
เอาเดี๋ยวไม่ต้องกลัวเด้อเรื่องทำบุญทำมันนี่
ครับ
มีเอฟ
ทำ
ซี เขาช่วยมาเยอะอยู่ดอก
ทำให้แม่ผมด้วยนะครับแล้วก็
ครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องเป็นห่วง
ให้พี่ชายด้วยครับทำให้ผมด้วยครับเดี๋ยวผมจะช่วยไปเรื่อยๆครับ
ครับไม่ต้องเป็นห่วง ครับขอบคุณครับ
ผมยังไม่ไปไหนแล้วอยู่บ้านผีไม่อยาก
อืม
โอ้ยใครจะว่านะแมว ทำนะครับทำเป็นนะครับน้าแมวทำไม่เป็นนี่ผมอาศัยร่างยายแมวครับ
ครับ
เขาอย่ามาด่าน้าแมวนะครับ ถ้าผมไม่อาศัยร่างน้าแมวก็ไม่รู้เรื่องหวยก็
อืม ไม่รู้ไม่รู้จะเป็นเอาแนวทางที่ไหนเนาะ
ไม่ได้กัน ครับ
ขอบคุณพี่หงอนมากครับสำหรับแนวทางเด้อ
ใครก็ว่า น้าแมวแกล้งทำว่าไม่ได้ขับไม่ได้ทำกินเหล้าเป็นกดขวดก็ได้มา
อืม
ผมจะกินให้ดู
ไม่มีให้ดอก
โอ้สงสารเขาผมไม่อยากมาเข้าแล้ว โอ้ กินเหล้าสักขวดนะยอมใจถึงได้
อืม
อืม <laughs>
ไม่ให้กินอะไรก็ไม่ให้กิน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อย
ไอ้น้อยมันหนีไปไหนน้อนัด
เดี๋ยวพรุ่ง
ไปเชียงใหม่เดี๋ยว
กันเนี่ย
กุมารไปเชียงใหม่แล้ว
ไปทำไม โอ
พรุ่งนี้
มา
้
ค่อย
เอานมก็กล้วยไปแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมา
อืม
ให้ขวดหนึ่งนะ
อืม
ตำส้มด้วย
อืม
โอ้ครับงั้นผมจะไปหาไอ้ปิง จะไปบ้าน
มันมาจะมาเปลี่ยนเลขอีกนี่ให้เขาไปแล้วจะมาเปลี่ยนอย่างงี้
เปลี่ยนก็ได้ได้ไหมครับ
โอ้
โอ
ถ้ามัน้มาจังๆไม่ได้เนาะเดี๋ยวเขาด่าเอา
อืมเอาตอนนั้นแหละ
ผิดก็ผิดถูกก็ถูกเนาะ
อ๋อ
ครับ
เขาให้ผมมาอย่างนี้ผมก็มาบอกอย่างนี้ เดี๋ยวใครไม่เชื่อใครว่ายายแมวแกล้งเป็นเดี๋ยวทำให้ดู
เดี๋ยวมึงลอง
อืม
จะเอาให้ดู
ถูกสามตัวป่ะ
เนาะ
ฮะ
แม่ตรงตรงสามตัวนี่พี่หงอนเนี่ย
มา
ทำมาแล้วเนาะไม่ใช่ว่าไม่ทำเนาะ หกเก้าสอง
ผมจะไปทำบ้านโน้นให้พังเลยเอาไหม
อ่าแย่
มาไหน
อยาก
ครับ
มาจับเลยจะบึ๊บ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 
บึ๊บบึ๊บบึ๊บ
สวัสดีครับพี่ครับเดี๋ยวจะมากินเหล้าด้วยคร
ครับผมขอบคุณมากครับพี่หงอน ครับพรุ่งันี้เจอกันอีกเนาะ
บ ครับ
ครับ
มาหายน้อยน้อยไปไหนไม่รู้นัดแล้วไม่อยู่
อืม พรุ่งนี้ เขาจะต้มปลากินบ่
ครับ
ครับ
พี่ไม่อยากต้มไหม
ไม่รู้
ไม่
โอ้อะไรก็ไม่รู้ต้มให้ผมกิน
เอาปลากันไหนแล้วมาต้ม
ไปซื้อสิ
ยายแมวเขาไม่ค่อย
ตัวเดียวก็พอ
อืม
ไปตลาดสั่งแต่ใส่ก็ได้หรอก
โอ้ย เดี๋ยวเขาน้ำแมวเขาก็ไปเองนะแน่
วันนี้วันพระ
มาเจอกันครับพี่ครับ
ครับ
ไอ้พวกที่ว่าดีเดี๋ยวจะเอาให้มุนอีตุ้นเลยไม่เชื่อดี
อืมอย่าไปทำเขามันเป็นบาปเป็นบาป เอฟซีเขาจะส่ง
ถ้าผมไม่ได้ ไม่ได้ร่างน้ำแมวผมแย่เลยเนี่ยไม่รู้จะไปอยู่ร่างใครเนี่ย
ครับ เอฟ ซี ก็ช่วยทำบุญแล้วเนี่ย
โอ้
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ไอ้เกอไปไหนไอ้เกอ
นอนแล้ว
หาแก้บนให้ได้นะครับ
ใช่ก็พยายามหากันอยู่นี่
แก้บนให้น้ำแมวผม บอกไว้ตอนที่น้ำแมวให้ หกเจ็ด ให้หลายงวดเป็นสิบสิบงวดทั้งเลขวิ่งทั้ง แต่ตะปูผมก็ถูกครับ
ครับ
แต่สู้ ในนี้ไม่ได้ในบ้านไม่ได้
อืม
โอ้ยไอ้พวกที่ว่าดีเนาะ ถ้าเข้ามันได้เราจะเอาให้มุนในตุ้นเลยพวกเนี้ยพวกไม่เชื่อ
<laughs>
นะแต่ยศ
ไปทำเขาเถอะ
ยศนะไม่เชื่อเดี๋ยวลงเนาะ ลงเนาะ ผมเข้าไม่ได้เนี่ย สื่อสารไม่ได้ไปครับผมไปก่อนนะครับ
ครับ
ไอ้น้อยไม่อยู่ครับเดี๋ยวไปเที่ยวไปหาตะเป้ไปนู่นจะไปหาปู่ย่า เดินเที่ยวสักพักแล้วผมก็ไปนอนอยู่ตรงนั้นรอ รอพี่ครับ
ครับ
พี่ไปทางไหนครับ
นี่ <laughs> อย่าถามว่าไปทางไหนไหม
เดี๋ยวไปรอพี่ครับ สวัสดีคร
ครับขอบคุณมากคัรับพี่หงอนว้า
บ
นี่เลยครับเด้อใครไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เด็ดขาดนะครับเนาะ ให้เลขเรามาแล้วไม่รู้จะกี่งวดนะ เมื่อวานก็ให้บอกบอกสามทุ่มสองทุ่มเนาะ ยังดีนะแม่ยัง ร่างยังถูกอยู่อ่ะขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมทำบุญส่งพี่หงอนทำทำบุญให้พี่หงอนเนาะครบบุญร้อยวันให้พี่หงอน
มาอีกแล้วเหรอ
ก็ เงินจำนวนนี้ก็จะทุกอย่างทุกบาททุกสตางค์ก็จะร่วมให้พี่หงอนทั้งหมดเนาะ
โอ้ยตายตาย
ก็เน้นๆก็คือให้พระแล้วก็ วงดนตรีเจ๊ปูติดงานซะแล้วเอาคนอื่นก็ได้เนาะพี่งอนไปแล้วพี่งอนไปแล้วตามผิดคนเอาขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
วันนี้มันวันอะไรมันถึงมาได้